พระคาถาพุทธมหาจักรพรรดิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะว่าสามหน นะมัตถุพุทธานังนะมัตถุ โพธิญา นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติญานะโม สัพพัญญุตญานะ เอเตนะสัจเจนะพุทธรักขิตโต โหตุ พุทธสังมังคลังโลเก เมตตัญจะสัพพโลกัสมิง มนะสัมภวะเยอปริมาณัง พุทโธกัมมถาโมกัมมจุติ สัมพุทโธ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณัง คัจฉามิ พุทธานังชีวิตตัสสนะสักกาเกนะกิ อันตรโยกาตุงตถาเม โหตุ พระคาถาโดยหลวงพ่อมานพพุทธครุโตสถานธรรมพุทธครุฑการามตาดเข่ง พระคาถานี้ใช้สวดภาวนาเพื่อคุ้มครองป้องกันอันตราย ซึ่งมีบทแผ่เมตตาด้วย ใช้รักษาโรคต่างๆ ป้องกันผี ยักษ์ ครุฑ นาค คนพาล คุณไสยหรือภัยพิบัติต่างๆ สวดภาวนาทำให้เกิดปัญญา มีสติไม่เป็นโรคหลงลืม มีโชคลาภไม่ขัดสนแต่อย่างใด สวดภาวนาทุกวันไม่ทำให้ตกนรก แต่อย่างใด โดยพระอาจารย์มานพพุทธครุฑโตสถานปฏิบัติธรรมพุทธครุฑการามจังหวัดอำนาจเจริญ